สวัสดีค่ะ น้องหญิงออกจากอำเภอนางรองนะคะ จะเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โดยถนนหมายเลขไม่รู้รู้แต่ว่านางรองบุรีรัมย์ไอ้218นะคะ ถนนหมายเลข218จ้า เส้นนางรองบุรีรัมย์ค่ะ ระยะเวลาเดินทางประมาณ48กิโลนะคะ อันนี้ระยะทางค่ะวันนี้วันหยุดค่ะ น้องหญิงก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูจ้า อันนี้ข้างทางเขาเกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะเขาเกี่ยวเข่าหมดแล้วเมื่อแล้วทั้งนี้เขากาซีทำนา แล้วก็ทำไร่อ้อยนะคะ มีโรงงานไร่อ้อยด้วยนะคะ อันนี้เข้าเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ น้องหญิงถ่ายวิดีโอให้ดูจ้ะต้นไม้ก็เยอะดีนะคะนี่ถนน หมายเลขนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ไปเรื่อยๆนะคะ ร้านสะดวกซื้อก็เยอะนะถนนเส้นเนี้ย ถือว่าเยอะมากค่ะ ตำบลใหญ่ๆเขาก็จะมีร้านสะดวกซื้อเต็มเลย ถนนเส้นนี้เขาดีนะคะสี่เลนตลอดสายค่ะ น้องหญิงก็เลยขับรถนั่งรถผู้โดยสารไปนะคะอีกประมาณ10 กิโลก็ฮอดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์แล้วค่ะ นี่นะคะขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวนะขออนุญาตอ่านนิดนึงค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เฮ้ยที่พักเหรอเพิ่งสังเกต อันนี้เป็นหอพักเหรอคะ ดิฉันเพิ่งสังเกตค่ะ ก็ถือว่า หอพักอยู่ใกล้เมืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น CJ ว้าว CJ อยู่ตรงนี้ ถึงแล้วโรงเรียนบัววิทยา ดิฉันจำได้นี่ไงบัวหลวงปะ นี่โรงเรียนมัธยมที่ออกจากตัวเมืองมานิดนึงนะคะ นี่เขาเรียกว่าโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคมค่ะ นี่โรงเรียนอยู่ใกล้ตัวเมืองบุรีรัมย์ค่ะโรงเรียนใหญ่อยู่นะ และแล้วเราก็ถ่ายรูปให้ดูค่ะอันนี้จะเป็นตำบล บัวนะคะ เทศบาลตำบลบัวตำบลใหญ่ของฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะโค้งมณีโปภาคสี เขาไข่ไก่เขตเทศบาลเมืองนะคะ อันนี้จะเป็นไทยวัสดุค่ะที่มองหน้าที่มองเห็นคือไทยวัสดุ ไทยวัสดุบุรีรัมย์จากนี้ ซูมมานิดนึง เลยไทยวัสดุก็จะเป็น สี่แยกไฟแดงค่ะ แยกไฟแดงไปโคราชนะคะ เลี้ยวซ้ายไปโคราชเลี้ยวขวาไปสุรินทร์ค่ะ แล้วก็ตรงไปเข้าเมืองนะคะ ตรงไปค่ะ ดูโฮมก็อยู่ด้านข้างซ้ายนี้นะคะ ดูโฮมลักษณะเขาเหมือนสุรินทร์แต่ที่นี่ใหญ่กว่าสุรินทร์นะ ตามพื้นที่ที่เรามองเห็นนะคะนี่ค่ะ ตามสถานะที่เรามองเห็น นี่ค่ะ ใหญ่มาก เขาใช้พื้นที่เต็มเลยนะ นี่อันนี้เขาทำเป็นอะไรไม่รู้ นี่ร้านค้าร้านขายนะคะร้านค้าขายเหลือแค่นี้เองเหรอ ก็แสดงว่าขายไม่เท่าไหร่ ร้านเช่ามีประมาณแค่นี้นะคะ อันนี้ตรงไปก็จะไปเข้าเมืองบุรีรัมย์ค่ะ เลี้ยวซ้ายไปสนีไปโคราชนะคะ เลี้ยวขวาตัวนี้ไปจังหวัดสุรินทร์แล้วไปสนามกีฬา สนามช้างอารีนาก็ไปเลี้ยวขวานะคะ ตรงไปเข้าเมืองค่ะ ไฟเขียวจ้า เข้าไปในเมืองนะคะ เราก็จะผ่านโรบินสันอยู่ตรงนี้นะคะระแวกนี้ อันนี้ก็เรียกแยกกระสัง กระสังไม่ใช่อำเภอนะ ตำบลกระสังค่ะ แยกตำบลกระสังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
แต่เป็นไปจุ
นี่นะคะแล้วเราก็จะเจอ
เป็นไปไม่ได้
ปั๊มปตทแล้วก็โรบินสันอยู่ตรงนี้
ยังไงมาสงสัยฉัน
นี่ค่ะ
ของสิ่งนี้เป็นช้างจุแน่นอน
ขับรถตรงไปเรื่อย
แต่ว่าแกน่าพยาบาลตัวเล็กๆใครให้ของมาแกมาท้าทาย
ๆ หลังเลยโรบินสันเราก็จะยูเทิร์นกลับนะคะเราจะไปหาลูกค้าเจ้าหนึ่งอยู่แถวนี้ค่ะหลังจากนั้นจะพาเข้าไปในเมืองบุรีรัมย์จ้า
นั่นหมายความว่าคำตอบผิด แม้ว่าใบจุจะมีต่อมไขมันมาก แต่หลังจากบดเป็น
นี่นะคะเราก็ขับรถเข้าไปในเมืองอีกรอบหนึ่งอันนี้จะผ่านโรบินสันนะคะ เมื่อสักครู่เราออกจากลูกค้าแล้วค่ะพรุ่งนี้วันเสาร์
ตรงนี้มีความมั่นคงมีทรัพย์มีมรดกนะแล้วตรงนี้ก็คือมีชื่อเสียงมีเกียรติยศแล้วก็เป็นคนดี
นี่นะคะตัวเมืองบุรีรัมย์จ้าเลี้ยวซ้ายไปมหาสารคามจ้าเลี้ยวขวาก็จะไปสุรินทร์ตรงไปก็เข้าเมืองบุรีรัมย์นะคะเฮาสิตรงไปเข้าเมืองบุรีรัมย์จ้าเฮาสิไปอำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคามนะคะ แต่เราจะถ่ายเมืองของบุรีรัมย์ให้เมืองก่อนค่ะ ก่อนจะเดินทางไปทางไหนนะคะ เพราะว่านัดลูกค้าไว้นะคะ นี่จ้ะนี่จ้ะเดิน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 เราก็เดิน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 ดึงดังดึงดัง ไฟแดงมองนี้นะคะ พอดีกลับค่ำพอดีเลย จบพรุ่งนี้ก็ไว้แค่2เจ้าสุดท้ายแล้วก็ไปนู่น เราเป็นอะไรที่แบบ แผนไว้ ในหัวสมองน้องหญิงแผนไว้ดีมากเลยนะพี่พลพี่พลจะหลับหรือเปล่าไกลอยู่นะประมาณชั่วโมงครึ่ง ไกลอยู่นะ ก็น่าจะได้นะ
เริ่มเหนื่อยขับรถมาทั้งวัน มันพูดแล้วเมื่อยหมดแล้วจริงๆ
มันเหนื่อยเหลือเกิน น้องเพลงมาถอดรองเท้าผ้าใบแล้ว กินอะไรดีหิวข้าวแล้วนะ ตรงไปนะคะไฟแดงเสร็จเราก็จะเข้าเมืองค่ะ ตรงไปนะคะ อันนี้เข้าเมืองบุรีรัมย์ค่ะ แล้วก็จะมีทวีกิจอยู่ตรงนี้ ทวีกิจเป็นอะไรที่ใหญ่มาก น้องหญิงชอบมาเดินทวีกิจบุรีรัมย์นะคะเดี๋ยวตรงไปจะเป็นทางโค้งทางรถไฟค่ะ
กรัม นี่คือปริมาณกรัมของสมุนไพรครับ
นี่ค่ะตัวเมืองบุรีรัมย์ถ่ายบรรยากาศมาเฮเมืองนะคะ
เป็นไปไม่ได้ สมุนไพรแต่ละชนิดถูกเก็บไว้เท่าไหร่ อุณหภูมิและความชื้นจะส่งผลต่อสัมผัส ถ้าคุณไม่เชื่อ เราแข่งกันอีกครั้งได้
นี่ค่ะทวีกิจเห็นไหม นี่ทวีกิจ
3 กรัม เจ้าเบี้ยมิงจิ๋ว1 กรัม ปรากฏว่าตรง
ใหญ่มาก
ก่อนเราก็มาที่เมื่อก่อนเราก็มาที่นี่ไม่เหรอ
ข้างใน ใหญ่มาก
เมื่อก่อนเราก็มาที่นี่ไม่เหรอ
มาทำอะไรใหญ่กว่านี้อีก
เมื่อก่อนเรามาขายที่นี่อ่ะ
นี่ไงเขาทำตึกใหม่เห็นไหมพี่พล นี่ลัคกี้อยู่นี่
บอกเขาขับรถอยู่ขับรถอยู่ ชวนคุยเยอะไม่ต้องทน
แหมที่อย่างนี้เราทำเป็นที่ดูซีรีส์เกาหลีนะ
ไม่หันต้องหันอย่างนี้ดูนี้เดี๋ยวหันไปทาง45 องศา
ชะ ไม่คุยละ
เคยเข้าไปขายอยู่สมัยก่อนนะ
ขายอะไร ตรงไปนะคะ อันนี้จะเข้าเมืองบุรีรัมย์จ้า นี่ค่ะฝั่งซ้ายก็ติดไฟดอกไฟแดงนะคะอันนี้จะเป็นสามแยกไฟแดงอันนี้เขาเรียกถนนจีระนะ ถนนจีระ
ต้มปลานะ
ถ้าพูดถึงวิชา
ฮะ
นอกจากหวังเทียว
อะไร
ผู้เชี่ยวชาญที่
ต้มปลา 164 น่ากิน
ระดับเทพแล้ววิชาเข็ม
เขาเปิดเหรอ
ถ้วยวางครับ
ของท่านอาจารย์ฉันบอกเลยว่าอันดับสองไม่มีใครในโลกนี้กล้าบอกว่าตัวเองเป็นอันดับหนึ่งฮ่าฮ่าฮ่า
จบแล้ว จบจริงๆแล้ว โรงพยาบาล
งั้นเข็มหัวสูงของฉัน
นี่นะคะตรงไปจ้า
เข็มหัวสูงครับ
ตรงไปเรื่อยๆนะคะ
นี่มันอะไรกันครับ ในยุคปัจจุบันนี้
ฝั่งขวามือจะเป็นราชภัฏนะคะ
ที่ดำรงอยู่
อันนี้แยกไปนี้ก็จะเป็นบขส.บุรีรัมย์ค่ะ
เทคนิคเข็มควายหยวน
บขส.บุรีรัมย์นะคะ
อย่างไรก็ตามเทคนิคนี้จริงๆแล้วไม่ได้เรียนยาก แค่ต้องการเข็มเงินพิเศษเท่านั้นครับ
เทคนิคนี้ฉันก็เคยอยากเรียนมาก่อน แต่เข็มเงินนี้หายากมาก ฉันเลยเริ่มไม่ได้ เลยต้องยอมแพ้ไปค่ะ
อีก 5 วินาที
ตอนนี้มันจบสิ้นกันไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเจอไฟเขียวค่ะ
เข็มนี้หายากจริงๆ ได้ยินว่าสมัยก่อนมีแต่นักบุญผู้รักษาเท่านั้นที่จะได้เข็มนี้ครับ อย่างไรก็ตามเนื่องจากเทคนิคนี้พึ่งพาเข็มนี้มากเกินไป
นี่ค่ะตรงไปค่ะ
ดังนั้นเขาจึงไปศึกษาในสิ่งที่ต้องใช้พรสวรรค์มากกว่า คือเทคนิคเข็มฮวายหยวนซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าครับ
อันนี้จะเป็นรั้วราชภัฏนะคะ
งั้นก็เป็นแบบนี้
นี่ราชภัฏบุรีรัมย์ยาวไปถึงนู้น
ท่านก็เลย เขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาหรือคะจบแล้ว
ที่ตรงข้ามก็จะเป็นวิทยาลัยเทคนิคค่ะ
ครั้งนี้โรงพยาบาลของเราช่วยไม่ได้จริงๆค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์
แม้ว่ามันจะไม่เพียงพอ เราก็ต้องลองดูค่ะ
นี่ค่ะนี่ในเมือง
เทคนิคเข็มฮวาหยวนของฉันก็ถึงขั้นที่4แล้ว
บุรีรัมย์ค่ะ
สู้กันสักหน่อย
ประตูอุทางน่ากลัวนะพี่พลเนาะนี่
เราสู้ได้แน่นอนค่ะ
ไม่ใช่
ข้างบนเนี่ย
เทคนิคเข็มฮวายหยวนนั้นลึกซึ้งและเรียนรู้ได้ยาก
เพราะว่าเป็นลักษณะแบบคุณมองไม่เห็นอันนี้วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตึกของวิทยาลัยเทคนิคนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นปราสาทขอมของราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ ก็เป็นลักษณะปราสาทขอมนะคะ นี่ค่ะถ่ายเมืองค่ะ
ฉันเกรงว่ามีเพียงผู้ที่เชี่ยวชาญ
แล้วเราก็ตรงไปนะคะ
เท่านั้นที่เทียบเท่าได้ครับ
ตรงไปเรื่อยๆมาเรียงๆค่ะ
เทคโนโลยีทางการแพทย์ของยุคนี้ไม่ก้าวหน้าหากโรงพยาบาลแห่งนี้เพียงแห่งเดียวไม่สามารถรอด
อันนี้ก็จะเป็นศาลากลางตึกสีนี้นะ เนี่ยสีน้ำเงิน อันนี้เขาสร้างใหม่นะคะ สร้างเพิ่มเติม นี่ไงพี่พลโกดังเขาเซ็นเนี่ย เขารถมาลงส่งของตรงนี้แหละ เนี่ย นี่ไงนอนนั่งอยู่เสื้อเขียวอะ
แต่ชื่อเสียงของหมอเทวดา
เซน
ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
ใช่เคยวิ่งอยู่
ตรงไปนะคะ ตรงไปเรื่อยๆจ้า
เรียน โรลเลอร์
และเราก็จะเจอเลี้ยวขวาไปตลาดไหนบลาซ่าเลี้ยวซ้ายคือถนนซอกกราว ซอกกราวคือถนนที่ขึ้นชื่อของบุรีรัมย์เสาร์อาทิตย์เขาจะมาขายของ นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะมาขายของค่ะ
เอาวะ
เอาให้พี่อะ
โอ้ยทำป้ายใหม่เพิ่งเห็น
นี่ค่ะ อันนี้คือถนนซอกกราวนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องงบประมาณป้ายเนี่ยเยอะมากเลยนะจะบอกให้ป้ายนี้
ยังไง
นี่ค่ะถนนซอกกราว
เรียกความรู้สึก
แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะ
แม้ว่าฉันจะฝึก อีกทศวรรษ
นี่จะเป็นสาย
ก็อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์เช่นนี้ค่ะ
ลุงเนี่ยโรงแรมลุงเนี่ยแสงลุงเนี่ยเจ๊งไปแล้วค่ะ อันนี้ก็จะสถานีตำรวจภูธรบุรีรัมย์ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะเริ่มถนนแคบลงแคบลงแคบลง นี่ไง ร้านเขา นี่ตรงมุมเนี่ย อันนี้ปิดไปแล้วนะ เพราะว่าเขาเช่าขายไม่ดีเขาเลยปิด นี่ตรงนี้ปิดไปแล้ว นี่บ้านเขาอยู่นี่
ใช่
นี่
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนานมากใช่ใช่ใช่เคยวิ่ง
นี่นี่นี่ แล้วอันนี้ก็จะเป็นวัดหลวงนะคะ วัดหลวง
ปกติจะมากลับรถ
นี่ วัดหลวงและทีนี้เราก็จะออกจาก ตัวเมืองบุรีรัมย์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองบุรีรัมย์นะคะ นี่นะคะ ถ่ายให้ดูค่ะศาลหลักเมืองค่ะศาลหลักเมืองบุรีรัมย์นะคะ มีภาษาจีนด้วย ภาษาจีน เนี่ยเป็นลักษณะแบบท่องเที่ยวด้วยนะคะ โอเคค่ะน้องหญิง ถ่ายคลิปบุรีรัมย์จบแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ